สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ช่องคู่หมานทุกคนค่ะมื้อนี้แป๊วสิพาลงทงอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจักสิมีคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งนอกจากคลิปลงทงลงทาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิพาลูกๆหลานๆนี่ล่ะค่ะ ไปขุด อีกระปูนาจ้ะพี่น้องเห็นไว้หลายโตหลายหลายขวยอยู่จ้ะจักสิได้สิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาลงไปทงไปทาไปเบิ่งจ้ะ อ้าวเด็กๆ สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
หน้าหน่อยครับ
ครับ
วันนี้ผมจะพาไปขุดดีกับปูยูน่านะครับ
ชื่อหยังชื่อหยัง
มาครับ
เออ
ผมชื่อมาริโอครับป้า
อ่า
ชื่อไททันครับ
มาครับเดี๋ยว
ไป
ผมพาไปครับ
โอเค ไปจ้ะตามสมุนแมงขี้นากหน่อยไปจ้ะพี่น้อง แล้วก็อ้ายไททันเพิ่นสิพาไปหยังเกาะ
ใส่เบ็ด
มีเหยื่อแล้วบ่ลูก
นี่เด้
เบ็ดเหยื่อ ใส่เดือนขี้กระเดือนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เมื่อเช้าเพิ่นได้ปลาดุกให้อยู่จ้ะแต่ว่าหัน บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
ได้ฮอดปลาข่อ
ปลาคอก็ได้อยู่แล้วหันหลุด <laughs> ไปแกะมือใหม่
กำลังเฮ็ดหยังครับ
อุ้ยเอาแม่นั่น <coughs> หาอีกระปูจ้ะพี่น้องคือจังเห็นขวยอยู่หันหาหูบ่เห็นจ้ะนี่เด้หูมัน
โอ
เห็น้แล้ว
งูแบบใหญ่ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่
นี่จ้ะพี่น้อง ขุดได้พักหนึ่งแล้วจ้ะแป๊วเป็นคนขุดเองจ้ะ แล้วให้ลูกชายจกเบิ่ง โอ้ย เล่นเอาซะเหงื่อแตกเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเห็นบ่
จับได้ก้ามมัน
ดึงออกมาเบิ่ง อ้าว มาแล้ว
เอ้ยกล้ามจนหักเดียว้
มาแล ว <laughs> ควายนี่เลิกหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ มาแล้วจ้า ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
ไอ้ได้หันหักอันนั้นมันออกเบิ่ง
ไปจ้าพี่น้องขวยมาหันนั่นเอาเสมอยเลยเนาะจ้ะบานนี้ลงไปเบิ่งขวยทางนมเนาะจ้ะแล้วเห็นไว้หลายขวยอยู่ตอนนั้นงัวมาลามเนาะไปเบิ่งจ้ะพี่น้องไป พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ยับออก สิถูก
แต่ละคือบ่เห็นอ่ะ นี่
เห็นแล้วแม่นบ่ครับ
ครับมาทาง
อู้ขวยใหญ่เลย
กดหยุดนั่นเด้อ
คือจั่งเห็นโตล่ะมันหั่น
กดหยุด เอ๊ะนี่เดี๋ยวพี่น้องเห็นแล้วจ้า
ล่ะครับ
นี่
นี
นี่่ หนีบ <laughs> ปูหนีบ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 
สงสัยมีอีกบ้าง
ปิดเลย เยี่ยม
เห็นอีกแล้วแม่นบ่ครับ
อีกแล้วหันจักอยู่ทางใด
นั่นแม่นอยู่บ่ทาง เด้นั่นๆๆนี่ทางนี้ครับ
นี่
ตัวนี้รูใหญ่
ก็ต้องโตใหญ่แม่นบ่ครับ
โอ้นี่มาจ้าพี่น้องเห็นอีกแล้วจ้า นี่ เยี่ยมมาก <laughs> มาจ้าพี่น้องได้แล้วจ้า3ตัวบางหันนั่นไปห้าไปเบิ่งทั้งลุมอีกจ้า <laughs> อีกระปูหนีบมือจ้าพี่น้อง <laughs> เลือดจนออกมาจ้าตามมาตามมา
ไหนเป็นว่าไว้
พี่น้อง แปลว่าแม่นสิบ่ได้จ้า ไว้ที่มันมีน้ำหัวที่มันมีน้ำเนาะลูกชายมาลองจกเมืองละเห็นอยู่จ้ะเห็นนี่กระปูอยู่โอ้ยพอดีเลยพี่น้อง <laughs> ไปจ้าเอาเป็นว่าเดี๋ยวจักตัวนี่4ตัวเนาะ
สี่
เอามาเบิ่งล่ะ นี่เดี๋ยว4ตัวจ้าพี่น้องพักการขุดอีกระปูมาไว้ก่อนจ้าลูกชายเพิ่นใส่เบ็ดจ้ะพี่น้องเพิ่นว่า มาใส่เบ็ดน้ำเนาะ บางเว้นนั่นเพิ่น เสียใจหลายเพิ่นเฮ็ดปลาหลุดเนาะ
เกือบให้
นี่ <laughs> ไปจ้า เบิ่งเพิ่นใส่เบ็ดเนาะ
เฮ้ ยมีหมดแดงด้วย มาหา
หาอยู่หากินตามบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเฮาก็มีภูมิต้านทานดีกว่าเด็กน้อย
นี่มือ
ทางอื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหละจ้า ก็พอได้กินได้ป่นได้ต้มน้ำเพิ่นได้จ้ะพี่น้อง
เรื่องหัวเขาเห็นนั่น
พุ่นจะงัวอยู่พุ่นนี่มาเอางัวนำจ้ะพี่น้อง
ก็จังมองเมนห่าง แดงออกมาเป็นหน่วยเลย
จ้ะลูกชายใส่เบ็ด
โอ้ แดงออกมาเป็นหน่วยเลยนะ
ใส่แล้วก็สิพาเพิ่นนางเฝ้าจักคราวจ้ะพี่น้อง
บ่เราต้องไปขุดอีก
จังสิเอางัวขึ้นเมื่อ กลับว่าสิไปขุดอีกระปูอีกจ้ะจักสิไปขุดบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นกำลังตอด
เมื่อยแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ปกติตาพรเราสิเป็นคนขุดเนาะ ใส่แล้วก็สินั่งรอท่า บัดห่าเพิ่นมากินเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมีบักบวบอยู่หัน3หน่วย4หน่วยอยู่ไทฐานเพิ่นไปเก็บมา จากสวนบัดห่าหมานพอได้ไปแกงใส่บักบวบเนาะหำเนาะ
ครับ
อุ้ยแม่ โอ้ shit shit โอ้
ครับขวยหนึ่งครับ
อืม
นี่เห็นหูแล้วครับ เห็นบ่ครับเนี่ยๆๆ
ว้ายคือเป็นตะเลิกแท้พี่น้อง
อย่าฟ้าวเอาขี้กระเดือนก่อน
แม่เดือน กระดู
อื้อ
ผลพลอยได้เนาะพี่น้องเนาะขุดอีกระปูไปนำได้ขี้กระเดือน ไปเป็นเหยื่อเบ็ดนำ
ตัด ตัดตัด
พี่น้องแป๊วขุดแล้วก็ให้ลูกจกเบิ่งจ้ะเอ้าเห็นแล้วบ่ <laughs> อ้าว4-5ตัวแล้วล่ะจ้ะพี่น้องพอได้ป่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องควายหนึ่งจ้าหูหนึ่ง
คือบ่เห็นงูกบหูกบว่ะ
นี่แต่ควายเลิกๆจ้ะพี่น้องอาจจะบ่ได้หลายโตเด้อจ้ะ <laughs> เมื่อยแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องแป๊วขุดไปเห็นโตเพิ่นละจ้ะให้ลูกชายเพิ่นเป็นผู้จกเอาเนาะ พี่น้องเอ้ย หอบย้อนไปเด้อจ้ะนี่ <laughs> อ้าว รุ่นจ้ะพี่น้องว่าสิโตใหญ่บ่อ้าวมาแล้ว
มีน้ำ
น่าจะมีนะ
ถ้าได้กบนี่เอาไปป่นเลยเนาะ
แม่มาเล่นตำทั่วอีกเด้อ แล้วก็พุ่น บ่ ตำทั่ว ทั่วบ่ทั่ว
อ้าวเห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง จะเอาออกมาได้บ่ ก็จะขุดอีกบ่
บ่ได้ ได้ เอ้ย
นี่ อีกหนึ่งตัว
เออ เห็นอีกแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ นี่ตัวควายเลิกๆจ้ะพี่น้อง
ไม่ใช่ขวามา
มีฮอดไส้เดือน
โอ้ยเนี่ยจ้ะพี่น้องเพิ่นกำลังไต่ขึ้นมาจ้าหู้มาหันแล้วจ้า นี่ อ้าวเอาใส่เลยลูก ตัวนี้จ้ะพี่น้องที่หนีบมือลูกชาย
พี่น้อง
เฮ้ย
นี่ครับผมเอาบนอย่างเลย
เออ ทางลงนี่จ้ะพี่น้องพ่อละเนาะอีกระปูเนาะ มันคำแล้วนะจ้ะพี่น้องฝ่าวน้ำงัวจ้ะไปยามเมืองเบ็ดน้ำลูกเนาะ สำหรับเบ็ดลูกชายเนาะพี่น้องเนาะมาซ่อมเมืองแล้วก็บ่ทันมี ขั้นใดที่ว่าปลาเพิ่นกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บาดนี้สิพาขึ้นเมื่อเด้อจ้ะพี่น้องเสียงัวขึ้นเมื่อจ้า ไปจ้ะพี่น้องเมื่อละจ้าขอบคุญขอบคุณหลายๆมาก็ให้กดไลค์ใช่ก็ให้กดแชร์เด้อจ้า ไปจ้าเอางัวขึ้นเมื่อเขาขอกันจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ขอบคุณจากใจคู่หมานะคะ